สวัสดีครับโค้ช CHAMP DIY ครับวันนี้เราจะมาแก้ปัญหา เรื่องมดเข้าไปทำรังในสวิตช์ไฟนะครับ ผมก็จะมาถอดชุด สวิตช์ตัวเก่าครับถอดตัวฝาครอบนะครับออกมานะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนตัว สวิตช์ตัวใหม่ ก็พวกมดเนี่ยจะเข้าไป ทำรังในตัว สวิตช์ไฟครับเนื่องจากว่าตรงบริเวณนั้นนะมันจะมีอุณหภูมิที่ เป็นร้อนชื้นนะครับหรืออุณหภูมิอุ่นนะครับมดชอบเข้าไปอยู่นะครับ เนี่ยครับก็จะเห็นเป็น พวกดิน รังมดเต็มไปหมดเลยนะครับ มันเคยเป็นมาแล้วหนึ่งรอบนะครับคือมันเข้าไปทำในสวิตช์เลยทำให้เวลาเปิดปิดสวิตช์เนี่ยไฟ ที่สาย ขาเข้าเนี่ย ไม่ข้ามไปที่สวิตช์นะครับ ผมก็เลยเลือกผลิตภัณฑ์ตัวที่ ป้องกันน้ำครับอย่างเช่นตัวนี้ครับ เป็น Waterproof IP ห้าสิบห้า ครับคือกันพวกฝุ่นพวกน้ำพวกอะไรเงี้ยได้นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขนาดของตัว body หรือตัว สวิตช์ไฟตัวใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวชุด พักนะครับที่มีอุปกรณ์ภายในให้มาดังนี้ก็มีพวก ตัวพุกพลาสติกสองตัวนะครับแล้วก็จะมีสกรูยึดยึดพุกสองตัวแล้วก็สกรูยึดฝา ด้านบนครับที่มีสวิตช์ติดอยู่เนี่ยสองตัวนะครับ อ่านี้ผมรื้อบล็อกของเก่าออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมตัดไฟก่อนนะครับเลยจะเอาบล็อกตัวใหม่มาเทียบก่อน ต่อไปครับผมก็มาเจาะรูทางสายไฟเข้าเนี่ยครับโดยใช้ ดอกใบพายหรือถ้าใครมีพวกโคซอหรือดอกเจดีก็ได้ครับเจาะด้านข้างนะฮะ เพื่อใส่ตัวเนี่ยยางที่มือผมนะครับเนี่ยอันนี้หลังจากใส่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเจาะรูเนี่ย ใช้ไขควงสี่แฉกก็ได้ครับทิ่มเข้าไปตรงรูยางนะครับเพื่อให้สายไฟสอดเข้ามาในบล็อกนะครับ อันนี้ก็เป็นรูยึดนะครับ อันนี้สายไฟก็เข้าทางรูยางนั้นครับเสียบเข้ามาได้เลยนะครับหลังจากที่เราเจาะไปแล้ว อันนี้หลังจากที่เราทำการเข้าสายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มีสกรูใส่นะครับที่มือผมชี้เมื่อกี้นะครับมีสองตัวทะแยงอยู่ครับ ตัวล่างกับตัวบนนะครับ สังเกตนะครับจะมีไอ้ตัวดำๆเนี่ยเป็นซีลยางนะครับกันน้ำเข้าครับหรือกันพวกฝุ่นนะฮะ อันนี้เราปิดฝาสวิตช์ไปแล้วนะครับที่จริงอ่ะ เมื่อเปิดแล้วเปิดฝาตรงนี้มานะครับมันก็จะมีที่ใส่น็อตล็อกฝาสองตัวที่ทะแยงนั่นนะครับ อ่าอันนี้เวลาเราเปิดปิดไฟเนี่ยครับจะมีน็อตสองตัวนี้ เวลาเราเปิดปิดนะครับเราไม่ต้องเปิดฝานี้ก็ได้ครับ เรากดผ่านตัวไอ้แผ่นยาง พี วี ซี ใสๆ